มาเด้อกินข้าวเช้าอีหยังแกงเห็ดขมใส่ยอดอ้อยตำแก้วผัดไทยอันนี้ลูกสาวงามงามสวัสดีค่ะลูกเร็ว
หืม
อืม
สวัสดีสวยๆดีเดี๋ยวแม่พาไปโลตัสไปไหม สวัสดีค่ะโอ้ยน่ารักจังเลย
แค่นี้หนูอื่นแล้ว
โอ้ ยหนูอื่นแล้วเหรอ
ไปโลตัสอีหลีบ่มีได้ไป
อืมอันนี้คุณแม่เราเองเพิ่งมาแตนาแล้วเนี่ยยายน้อย
ไม่ใช่ยายน้องคุณยาย
เออคุณยายเหรอ
เอาไก่ใหญ่ๆให้ผมเลย
เฮ็ดใส่ข้าวเขาแม่นี่ใส่หยังใส่เขานั่นแหม่ติดข้ามนั่นอัดส่วนอันแหนมนั่นแหนมทอดไป
เอาแล้วมามา
นั่นละ
มาแม่
แม่ไม่กินอันนี้
แป๊บนึงอ่ะ
มากนั่นแหม่ไปเอากล้องเขาไปทางคุณเลยแหม่เยอะแล้วแม่ล่างเฮ็ดแก
เบลมานั่งกินข้าวก่อนเบลน่ะเบลมากินข้าวนี่เด้อไม่ให้ไม่
มากินแกงเห็ดขมเร็วๆพ่อแม่พี่น้องมากินแกงเห็ดขมเด้อเร็ว
ไม่ได้ไปโลตัสได้ อืม
ยิบคำเด้อ
อืม
ยินบ่
ชิบข้ามค่อยไปโลตัสเนาะลูกเนาะ
ไม่มี
อ่า
พ่อไม่ได้ดื้อ บอกแล้วไอ้มอม
อันนี้ห้องเพิ่งมาถึงจักโมงวะเที่ยงคืนมาเตี่ย
อืม
เออตอนห้าทุ่มกับเที่ยงคืน
อืม
มาหอดบ้าน
ไม่นี่หนูอื่นแล้ว
คืนละบ่
จ้ามันไม่ได้ฟังผิดฟังก็ไม่รู้
เออ
ยิงยุก
อืม
ไม่ใช่อย่างนี้
มีฟันไหมพ่อมีฟันเหมือนแม่ไหม
อืมอืม
อืม
ไม่ใช่อย่างนี้
ข้าวจะติดคอกินข้าวดิ
อืมมันคือกันเลยมันคือ
ไปหายายแจ่มไหม
อืม
ไปอยู่บ่
ใช่อะ
ไปเหรอ ไปตีกันกับน้องกาตาเหรอ
หืม
ไปจะไปแย่งโทรศัพท์ยายแจ่มไหมไม่เยอะไปแดก
อะไร
จำไปแดกไง
อ่าเขากล้าทำหัวทำไม
อืม
ฟังหัวอยู่ขาฟังทำไม?